Good morning ครับ Butter สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ สวัสดีแม่เอมมี่ด้วยนะครับ มาออกเดินเล่นกัน เช้านี้นะครับ อากาศค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เอว จ้าจ้าจ้า โอ้เสียง <laughs> เสียง Butter อะเอว ไปสูดอากาศดูวิวข้างนอกนะครับ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ของ Butter ด้วยนะครับ เอลเอลเอล จ๋า คนสวยคนสวย เมื่อคืนก็ออกเดินเล่นอยู่พักหนึ่งนะครับ สัก15 นาทีนะ
อืม
แล้วก็กลับเข้าบ้านไปเอง
เปิดกรงทิ้งไว้ก็อยู่ตรง
เปิดตรงนี้ไว้ก็ไม่ยอมออกมาครับ เดี๋ยวดูแต่วันนี้ดูลงมาเร็วขึ้นนะ
ใช่ออกมาเลยสบายใจแล้วแปลว่ารู้สึกปลอดภัยขึ้น
สบายใจขึ้นใช่ไหม กินอาหารเม็ดได้บ้างนะครับ ขับถ่ายมีรอยเข้าไปในกระบะทรายนะครับแต่มีรอยฉี่ไหม นี่เราฉี่ยังเนี่ย รู้หรือว่าพี่ใหม่มาตักไปแล้วเมื่อเช้าอ๋อมีรอยฉี่อยู่มุมนี้อยู่มุมนี้
พี่ใหม่ตักไปแล้วแน่เลย
ข้างในนะครับ มีมุมฉี่อยู่ในนี้น้องพีพีแล้วนะครับ หนูพีพีใช่ไหมลูก สวยจังเลยค่ะ อยากไปมุมนู้นเหรออ่ะเปิดตรงนี้ให้เขาจะได้ไปตรงนู้นได้ เอ้ย วันนี้อากาศไม่ถึงกับร้อนนะครับสบายๆมีลมอ่อนๆ ดูจากใบไม้จะไหวอ่อนๆอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปิดสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวสายหน่อยเดี๋ยวก็ เปิดแอร์ให้เขา โอเคเดี๋ยวทักทายนะครับน้อง Butter สบายดี ตอนนี้มาปล่อยเขาจะปล่อยเขาเดินเล่นสักพักหนึ่งนะครับ <laughs> เหมือนยังตื่นๆอยู่ที่ใหม่ มาครั้งที่สองแล้ว ยังมันมีระเบียงข้างบนด้วยนะให้เขากระโดดแต่เหมือน Butter จะไม่น่าจะไม่ใช่แนว Butter ใช่ไหมลูกไม่ใช่แนวหนูใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ใช่แนวหนูใช่ไหมคะ <laughs> สะบัดหางเลยตุ๊กตัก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 
ชอบเวลาเดิน
<laughs> นี่เป็นไม้ปัดฝุ่นแล้วเปล่าเนี่ยฮะแปรงปัดฝุ่นเดินไปแล้วปัดฝุ่นบ้านให้ด้วย แม่คิดถึงแย่แล้วเนี่ย
มารับคืนนี้2
แม่
ทุ่ม
เดี๋ยวคืนนี้แม่มารับแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้แม่มารับแล้วใช่ไหม ดึกๆเจอกัน ปุกลุกมาก